โอ้ขับเก่งจังเลยขับเก่งจังเลย พร้อมนะครับไป ไปเลยไปเลยไปเลย วู้ เก่งมาก ต่อเลยต่อเลยต่อเลย สุดยอด มาเลยครับมาเลยมาเลย เยี่ยม ต่อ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  วู้ สวยงาม ไป วู้ สุดยอด เยี่ยม ด่านวัดใจด่านวัดใจ อย่าแผ่วนะอย่าแผ่วอย่าแผ่วติดนะครับติดติดติด ไปเลยครับไปเลยไปเลยโอเค แน่นิ่ง สุดยอด เยี่ยมสวยสวยสวยติด <laughs> โอเคไหมครับ
ดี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  มันดีมันดี นะ ไปไหน ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วให้หน่อย
<laughs> สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุกไหมสนุกไหมพี่ถามสนุกไหม
สนุกสนุกเหรอครับผม
สู้ไม่สู้
<laughs> สุดยอด โอเค
เนี่ยมันเป็นไรวะ มันรูดเหรอ เออดีแล้วไม่เอาคันนี้ลูกค้า เดี๋ยวให้พี่เขามาเช็คกันรอพี่เขามาเช็ค
ใช่
ตัวที่สามเนี่ยถ้ามีลูกค้าเราเอาเองนะ ดูดิ เออ เราเอามาขับพาลูกค้า
อ่าฮะคันที่เท่าไหร่
คันที่สาม
สาม โอ้
น้ำมันหมดแล้วพี่
น้ำมันไม่ลง
น้ำมัน